เอาละจุดสุดท้ายแล้วจึ๊บอ่าเฮ้ยสูงแล้วดูดิเฮ้ยเฮ้ยเท่าประตูบ้านแล้วอ่ะดูดิ สุดยอด เออ เอ้ย พี่อีกแค่นิดเดียวเองพี่ให้ผมไปหน่อยไม่ได้เหรอ ตอนนี้ผมสูงขึ้นมากเลยพี่ผมไปวิ่งรอบบ้านน่ะเอออีกหน่อยนึงน้องมันต้องอีกหน่อยนึงพี่ขออีกนิดนึงได้ไหม โอ้พี่ผมสูงมากเลยนะภายในวันเดียวนี่กูผมหัวชนป้ายแล้วเนี่ยผมผมปีนอะไรเนี่ยเห็นไหม นี่ไงสูงกว่าไม้บรรทัดพี่อีกนะ โอ้โห ให้ตายเถอะค้นหาสิ่งที่มีประโยชน์บนทีวีบนทีวีนี่ไงอย่าสูงเกินไปคุณจะไม่พอดีกับประตูเปลี่ยนช่อง คนสั้นกินฟรีไปที่ร้านอาหารคนสั้นคืออะไรคนตัวเล็กหมายถึงคนตัวเล็กหรือเปล่าถ้าต้องการสูงนายก็ใส่รหัสสามห้าเจ็ดสี่โอ้โห